สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบ่าวกลิ้ง channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาผัดเนื้อวัวสดๆฉ่ำๆ ขั้นตอนแรกเราก็ซอยให้ได้ที่ พอตามที่เราต้องการเด็ดกะเพราเสร็จ เราก็เติมน้ำมัน ลงกระทะ นะครับ
ที่ต้องพาเจ้านับหนึ่ง เริ่มต้น
พอน้ำมันเดือดได้ที่ เราก็เตรียมตัว ใส่พริกแกงลงไปครับผมที่เราตำเอง ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใส่เนื้อ
งานไหนทนไปไม่
แล้วก็คน
สาะหาเส้นทางสร้างตน อยากให้
พอได้ที่เราก็ปรุงเครื่องนะครับผม ปรุงเครื่องให้ ได้ตามที่เราต้องการ
ทุ่มเท
ตอนนี้หอมมากกลิ่นน่าทานมากเลยครับผม
หายใจ สั่นไหวใจพี่ทุกครา สู้มาหลาย
เราก็ปรุงตามที่เราต้องการนะครับผม ปรุงเสร็จแล้วก็
ความฝันที่เคยพร่ำบอก ไม่ได้หลอก
รอคนให้มันเข้ากันนะครับ
กี่คราวแล้วหนอ ที่ต้องพาเจ้านับหนึ่ง เริ่มต้นไม่นานล้มตึง
เราก็คนไปเรื่อยๆจนเนื้อวัวของเราสุก
จุดหมาย ตัวหัวใจ งานไหนทนไปไม่บน
เราก็เริ่มทำการ ใส่กะเพราครับผม
อยากให้
ใส่กะเพราเสร็จปุ๊บก็จะจัดใส่จานนะครับ ก่อนจบคลิปเราก็ขอบอกฝากช่องหน่อยนะครับ บ่าวกลิ้ง channel เราจะตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนได้ชม อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราอาจจะทำยังไม่แข็งมาก เพราะเราเพิ่งฝึกหัดกันนะครับ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด และนี่ก็จะใส่จานแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับฝากช่องด้วยนะครับบ่าวกลิ้ง channel ครับผม